อ้าวดีครับ วันนี้มา แต่ง811สีชมพู สั่งมามันมีให้เลือกสีก็เลยเลือกมาเลย จัดไป 811
What can the best mechanic in LS do for you?
ปึ๊บ repair armor เราไม่ใส่เบรก ใส่ของมันดีกว่า sport brake ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ดีกว่า ใส่นี้ is woman ไม่ชอบอันเนี้ย energy เต็ม ท่อ โอ้ ท่อล่างดีกว่า ดีกว่าเยอะ เดินล่าง ยิงเดินบนอยู่ อ๋อ เนื้อชัดดาว เบิล นี่ ท่อเดินล่าง คัสตอม นี่เราไม่ติด สแตนดาร์ด เสียงนี่ไฟเอาสีขาวนะครับ ไฟ เราไม่ติดนีออนนี่ เบียนนี้ รีสเปรย์ เอาสีชมพูเอามาแต่งเล่น รถมีแต่สีเทายิบหายบ้าน นี่ดีกว่า brush silver นี่ดีกว่า brush silver ผสมเอา สะท้อน brush silver อีกต่างหาก เงาแบบเงาแวบไปเลย Silver Grill เฮ้ยใส่นี้ด้วย รูฟ นี่ Custom Roof เซลว่าเลยเพิ่งซื้อมาจะเซลแล้วแหละ เอาอันนี้ Street Skirt Spoiler Spoiler นี้ ตามอีก อันนี้แต่ง
Hairpin turns are gonna be
ให้เต็มให้เต็มจัดให้หนักจัดให้เต็ม High End เราไปนี่ดีกว่า Sport เอาไหนดีวะเอาไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า ไทเลสดีไซน์แล้วเอาดีไซน์นะครับ เช็ดแจม วินโดว์ ทำนิดนึง พอแบบเป็นงานพอแล้วเอานี่ออกดีกว่า ต่อไปอ่ะ ออกเขาบอกไม่สวยไม่ชอบ มัมมาแล้ว โอ้ยอย่างลั่น811จัดไป1เสา ชน จัดไปนะ811ชอบ กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แพง บอกได้เลยว่าแพง จัดไป มีตังก็ซื้อนะครับ มีตังก็เก็บนิดนึงเป็นผม Goodbye.